จุดบั้งไฟล้านฐานที่หนึ่ง ของคุณสมนึกศรีนวล ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเทพเวลาสร้างสรรค์สามสองหนึ่งเก้า
บั้งไฟล้านเทพเวลาครับ
ไป วางไหนท่านสอทอเทพ สุดยอด
ที่รี่เลยนะครับบั้งไฟล้านทีมงานเทพเวลานะครับ แน่นอนนะครับ สุดยอดของการเดินทางเลยนะครับบั้งไฟล้านเทพเวลานะครับ จุดงานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรนะครับ
ฐานที่ห้าฐานที่ห้า ฐานที่ห้า
มาเบิ่งยอดบังข้อเทพเวลานะครับบั้งไฟล้าน
สามสองหนึ่ง ไป ฐานที่ห้าสามคน สามคน
นี่คือยอดคือข้อบั้งไฟล้านทีมงานเทพเวลานะครับ
ฐานที่สี่ ฐานที่สี่ครับ
หาที่ดีนะเอา
แก้ไขเอาเลยครับ แก้ไขนะครับฐานจุดที่สี่
สอง สาม สองหนึ่งไป
ฝาหัวยังบ่ย้ำบ่เปิดนะครับบั้งไฟล้านทีมงานเทพเวลานะครับ การเผาในล่างในก็ถือว่าทะลุทะลวงออกท้ายบังได้ดีนะครับ
ยางบ่ได้
ไฟล้านทีมงานเทพเวลานะครับ
ไม่ใส่เกิบต้องโตยางเขา
แจ้งข้อมูลฐานที่สองเลยครับ
ครับตัดสร้างและบังนะครับตัดสร้างมาเลย
นี่คือลีลาการลงของทีมงานเทพเวลานะครับ
ไปทางครับปลอดภัยครับ ไปล่างดีครับเราลงมาพบเปิดนะครับ หน่อย
ประชาสัมพันธ์ไปยัง หัวหน้ากะที่เด้อบังไฟอยู่นี่เหลืออยู่สามสิบบัง เห็นจะไหนยังสิเบิด
จูดครับ ครับเอาน้ำแล้วก็จูดครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง ว่าจุดวัดพอดี
ครับ
ลีลาการลงของทีมงานเทพเวลานะครับบั้งไฟล้านนะครับ
ฐานที่ห้าจังไหนล่ะเอ้ยต่อแม่ต่อค่ายไหน
สากล ฐานที่ห้านี่เป็นของสากลนะครับ เอาเด้อเอาเด้อเร่งเวลานะครับเร่งเวลาเวลา สิบแปดนาฬิกาเราจะ ยุตินะครับ เราทำความเข้าใจตามที่ประชุม
ครับบั้งไฟล้านฐานหนึ่งครับสองร้อยผ่าน
สองร้อยคะแนนผ่านแล้วนะครับ
โอเค นับอยู่เดียวอยู่นี่บอกไฟเหลืออยู่สามสิบกว่าบังนี่
ครับเร่งเลยครับไฟฐานเร่งเลยฟังนี่สบายมากครับ ฟังจับเวลานี่สบายมาก
ฐานที่สองนะครับ นัมเบอร์สามศูนย์ครับอาจารย์
นัมเบอร์สามศูนย์ของคุณธีรวุฒิคุณกัญญา สิทธิ์ศักดิ์โอเคนะครับ
นี่คือลีลาการลงของทีมงาน
ปล่อยเลยครับอาจารย์ครับปล่อยเลย
เทพเวลานะครับบั้งไฟล้านนะครับ
ฐานหนึ่งว่าไงครับฐานหนึ่ง
งานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรนะครับ
โอเคครับอาจารย์ปล่อยเลย
ได้ของปล่อย ต่อไป เราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่สองเป็นบั้งไฟแสนของคุณธีรวุฒิคุณกัญญาปักสิทธิ์ศักดิ์มอบหมายทางด้านเปิดฟ้านครแก่เป็นผู้สร้างสรรค์สาม สองหนึ่งสอง
เด้อไปอีกแล้วนะบ้านนี้
ฐานห้า
ปี
แก้ไขนะครับท่านอาจารย์ปล่อยเลยครับ ฐานที่ห้าแก้ไข
สุดยอดนะครับ
สากลการช่างสามสองหนึ่ง
บั้งไฟล้านทีมงานเทพเวลานะครับแน่นอนมากๆนะครับ
ดู บิดหญิงเต้ง สากลนี่
มิดทีเดียวตาปวดเอ้ยสายไฟบ่ไหลเปลี่ยนสายไฟซะ ท่านกำนันบอกว่าเปลี่ยนสายไฟ
ความพร้อมมาที่ฐานที่หนึ่งนะครับแจ้งข้อมูลเลยครับ
เขาบัง
ฐานที่หนึ่งพนะ
แน่นอนนะครับ บั้งไฟล้านทีมงานเทพเวลานะครับ
หมายเลข
ฐานที่ห้าแก้ไขก่อนเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ครับท่านอาจารย์
สุดยอดมากๆนะครับ
เอาฐานที่หนึ่งเลยครับไม่ต้องรอครับไม่ต้องรอ
เอา เอาเลยครับเอาเลยฐานที่ห้า
สากลจุดเลยครับ